สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหมวดเครือญาติ ไปฝึกพูดตามคลิปกันเลยค่ะ
พ่อ
Father, father.
แม่
Mother, mother.
พี่สาว น้องสาว
Sister, sister.
พี่ชาย น้องชาย
Brother, brother.
ตา ปู่
Grandfather, grandfather.
ยาย ย่า
Grandmother, grandmother.
ลุงอาชายน้าชาย
Uncle, uncle.
ป้าอาสาวน้าสาว
Aunt, aunt.
ลูกชาย
Son, son.
ลูกสาว
Daughter, daughter.
เพื่อน
Friend, friend.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูการ์ตูนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ